เยอะสุดเว้ย
รอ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 วิหมดรอวิหมดก่อนรอวิหมดก่อนรอวิหมดก่อนค่อยเข้าใหม่
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่งเหลี่ยมไอ้เหี้ยเดี๋ยววินแม่งเหลี่ยม
เออ
อ้าว
เฮีย
เออเดี๋ยว กดอีกรอบปั๊บ
เอ้เขาเกมแล้ว
นี่
ปิดไฟด้วยเหรอ
เกมนี้มี jump scare เสียงดังและฝันร้าย
คือกูจะฝันร้ายใช่ไหม
ไฟมาแล้ว
เล่นอ่ะ
คุณยายรักคุณเสมอ
แกนมา
มาหาย่าคุณย่าสิ
เอส คอมมิ่งแ
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
มา
นี่มาเล่น
มาเล่นเกมคุณยายแกนี่
เรามาหาย่า
ไปเลย ต้องเดินมาตามทางนะครับ
เจดูนี่ดิ
เออเราต้องเดินไปตามทาง
เจมาดูเรื่องก่อนเจมาดูเรื่องก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดำปีเลยเฮ้ย
เออก็หลอน
ต้องถือทอสนะไป
โอ้คุณย่าเราเหรอเนี่ย
ทำไมบ้านมันหญ้ามัน
ว้าว
อุ้ย
อันนี้มันอยู่ในแมปดอ
เฮ้ย
หญ้าอยู่ไหนวะ
ภาพวาดเหล่านี้น่าสงสัยเฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีห้องอ่ะตรงนี้มีห้องเพื่อน
เชื่อมีกะโหลก
หญ้ามันเป็น
เปิดเลยเปิดเลย
อุ้ย
อะไรเนี่ยเดินเดินเดิน
อะไรวะ วอล์กวอล์กวอล์ก
เออเดินเดินเดิน
ยูแชร์เจวะเนี่ย
อุ้ยมีตุ๊กตาด้วย
เฮ้ยตุ๊กตาเฮ้ย
ต้องการกุญแจเขาบอกต้องการกุญแจ
หา ต้องการกุญแจใช่ไหม แมปดอป่ะเนี่ย
เออเฮียกูนึกว่ากูเล่นแมปดอ
แล้วกุญแจอยู่ไหนอ่ะเขาบอกว่า
นี่ไง
นี่
รูปภาพเออนี่ไงเขาบอกรูปภาพเหล่านี้ต้องใส่แสดงว่ากุญแจโอเค
เจอละ
ไอเจเดินผ่านแล้วแม่งหล่นเลย
เจ กุญแจเจเปิดกุญแจ
เออเรามาเต้ยกูเปิดให้กูเปิด
เจเปิดเจเปิดอุ้ย
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร
อุ้ย
โอ้ย
ใคร
ไอ้ที่มันวาร์ปได้สัตว์
เอา ยายแข็งแรงยายแข็งแรงดี
เฮ้ยกูเจอตุ๊กตาเป็ดด้วย
ชิก้าเปล่า
เดินสำรวจเดินสำรวจชีกาบอฟิลอิท
เฮ้ยตรงนี้ห้อง
อุ้ย
ฟิลอิทฟิลอิทอยู่ไหนวะ
อะไรเจมึงบ้าปะเนี่ย
เออ
มันแค่ไฟกับเหี้ยเออเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีหุ่นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยหุ่นหาย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยหุ่นไปอยู่ฝั่งนู้น
ได้กุญแจแล้ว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 
กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
หุ่นวาร์ปได้ด้วยบ้านยาย
เฮ้
บ้านยายเฟี้ยวจัดดิ
วิ่งวิ่งเอ้ยมันบอกให้วิ่งวิ่งวิ่งคืออะไรวะว้าย
จะวิ่งไงไอ้เหี้ย
โอ้ ยยายวิ่งได้
เฮีย นี่ยาย speed ไอ้เฮีย
จะไปอีกเหรอ
ยาย speed
ยายสปีด
นี่ไง
ยายวิ่งได้
เฮ้ย
อ้าว
เสียง
ลุกกันหน่อย
เฮ้ย
อะไรวะ
ห้องสมุดว่ะ
มี คน
รูปอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคือตกใจไอ้เหี้ยเต้ยไปต่อไปต่อไปต่อ
โอ้ยหัวใจจะวายมันบ้านยายมีทางนี้ด้วยวะ
เฮ้ย jump scare ชิบหายเลย
มันบ้านยายมีทางนี้ด้วยวะ
ว้าย ว้าย
ตัวอะไรตัวอะไรอะ
อะไรวะ
แมงมุมมี
เจดำนี่เจดำนี่
บี
อะไรอะ
for spider อ๋อ spider
สไปเดอร์ทำเลือดไอเจลดได้อุ้ย
ว้าว
ว้าว
อุ้ยหัวลิงเหรอ
คุณย่าตัด
เนี่ย
โอ้ยเชี่ยมึงต้องเปิดเสียงเกมอ่ะแม่งโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เปิดอยู่อ่ะโคตรหลอน
มีตรงนี้มีรูอะไรอ่ะ
ฟังนะฟังฟังนะฟังฟังนะฟัง
ฟังอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครเคาะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ใครเคาะประตู
อุ้ยล้ม ล้มไป
เฮ้ยเต้ย
เฮ้ยนี่ห้องอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยแมงมุม
เฮ้ยตัวอะไรมามุม
อย่าอย่าอย่ามันเจ็บมันเจ็บมันกัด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 
โอ้
อะไรวะเต้ยเป็นไร
ในห้องแต่ละห้องมันแปลกๆวะ
เฮ้ย ได้อันเนี้ยได้หอกได้เนี่ยได้นะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยได้ที่งัดอะ
กูหอกเลย
เอาไป
ชะแลง
ตียายไปตียาย
เออ
ห้อง
มันมืด
Break the barrier
เบรก นี่อะไรวะเนี่ย
มันต้องให้เรามายืนในนี้เว้ยดูไว้
เนี่ยนี่ไงเนี่ย
งัดงัดเกียร์งัดดิ
เราต้องพัง อ้าว
เอ
โอ้ย
เกียร์นำ
ไปไงอะเออ
เฮ้ยมึงเกียร์นำ
โอ้ยลูกคุณยายเจอแล้ว
แค่ยายแม่งโคตรน่ารักเลย
ยายชื่ออะไรยายชื่ออะไรวะ
โอ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยเสียง
อุ้ย
เฮ้ย
อย่านะเชี่ย
เฮ้ย
กูนำให้กูนำให้
เชี่ย
เฮ้ยทำไมหน้าจอมันเฮ้ย
ไม่มี
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไฟกลับมา
โอ้
อุ้ย
แล้วไฟกลับมาแล้ว
เตรียมจ้ำ
ไฟติดเฉย
ไฟดับไฟดับมา
อุ้ย
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
อะไร
กูไม่ได้ทำเก้าอี้หัก
ตรงนี้ไม่ได้
นี่ห้องนั่งเล่นปะ
ตรงนี้มีห้องตรงนี้มีห้องตรงนี้มีห้อง
พัดลมตกลงมา
เปิด
ต้องหากุญแจต้องหากุญแจ
ไอ้เหี้ยพัดลมตกลงมาไอ้สัตว์
พัดลมตกลงมาได้ไงวะ
ต้องมีนะไม่ผ่าหัว
มีห้องไหน
ตรงนี้มีห้องตรงนี้มีห้อง
มีห้องใช่ไหม
ผ่าหัวไปอ่ะ
นี่
เฮ้ยแมงมุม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 
อุ้ยแมงมุมโอ้
โอ
แข็งแรงมาก
เจ็บ้จี๊ดเจ็บจี๊ดเกี่ยวดิเกี่ยวดิ
ไปเลย
ได้แล้วได้แล้วไปเปิดประตูเปิดประตู
ลมตกได้ด้วย
หันซ้ายหันขวาโอ้ยเชี่ยเฮ้ยใครอะ
อุ้ย อุ้ยใครอ่ะอุ้ย
ไอ้ไว้เหี้ยเอาว้ามันว้าไปเหี้ย Enderman ไอ้เหี้ย
แม่ความตายเซน
เอส ยายมองเหรอเมื่อกี้ยายมองเหรอเมื่อกี้ยายแอบมองอ่ะเฮ้ยอะไรวะน่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เข้าฉากอะไรโอ้เฟดดี้ปะเนี่ย
อุ้ย
กล้องวงจรปิดไอ้เหี้ย
ทำแล้วแกวะเนี่ยทำแล้วแกวะเนี่ย
เอ้ยอันนี้คือตรงที่เราเดินมานี่
ทำแล้วแกวะเนี่ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ยใครเนี่ยคุณยายเขาอยู่ห้องไหนอะ
ยาย ยายทำอะไรอ่ะ
เขาอยู่ห้องข้างหน้าเราปะเนี่ย
เออ เปิดไปเจ๊เลย
We are being watched โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยแมงมุม
โอ้ยแม่งมึงเจ๊
นาฬิกานาฬิกาอุ้ยเชี่ย
เฮ้ยอะไรอะขวานเหรอ
อะไรอ่ะ
ขวาน
ซ้าย
กลัวขวัญไปฆ่ายายได้ไหม
เออด้านซ้ายมีอะไร
มีห้อง
บ้านยายมันลึกล้ำจังวะ
เออเหี้ยบ้านยายแม่งโคตรใหญ่เหี้ยกูนึกว่าบ้านในแมลง
เฮ้ยมีทางแยกว่ะ
เพื่อนกูติด
ซ้ายขวาไปทางไหน
ขวาร้ายซ้ายดี
ซ้ายดีกว่า ไปซ้ายไปซ้าย
ไป
ไม่ไปทางขวาไป
เฮ้ยเจอกุญแจเจอกุญแจ
ทางแยก โอเคจุดกุญแจกันไปฝั่งขวา
อ้าว
นี่ไงฝั่งขวาเป็นประตู
ไปเปิดประตู
ยายอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอะไรแดงๆกล้องวงจรปิดปะเออกล้องวงจรปิด
อืม
ไอ้กล้อง
นี่ประตูครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
หาห้องหาห้องหาห้องสักอย่างหาห้องหนึ่ง
เออ
นี่ห้องเก็บของนี่ไงกุญแจคีย์หลัก
เนี่ยห้อง
คีย์หลัก
เคลียร์เคลียร์กูอยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียว
ไม่น่ากลัวเว้ย
เออเกมแม่งไม่น่ากลัวอะไรชิวๆเว้ย
มีขนาดครับเดิน
เออเกมแม่งชิวๆไม่มี jump scare
เออเดี๋ยวกูติด
เฮ้ย
กูติด
เกมมันชิวๆไอ้เหี้ยเกมมันแบบ
อย่างเงี้ย คำนี้ใหม่อะกูติดกูติด
เออเกมมันชิว
หรือว่ามาเดินเล่นในโรงแรม
ๆเออเหี้ย
ยายจ่ายค่าไฟเหรอ
คือเหี้ยอะไรวะ
บ้านยายเก็บอะไรวะบ้าง
มาได้อย่างเพื่อนๆรอเพื่อนกัน
อันนี้คือ อยู่ไหนวะ
เต้ยเต้ยเต้ยเดินมาข้างหน้าเลย
อยู่ไหนวะ
เออ เฮ้ย
เฮ้ย เฟดีฟอร์ดแบร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฟดี
ตัวอะไรข้างหน้าวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ในห้องมันโล่งอย่างวะ
เฮ้ย
เดินไปเลยเดินไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เดินไปเลยเดินไปเลย
อุ้ยหุ่น
วิ่ง
อยู่ที่สูงได้เปรียบอยู่ที่สูงได้เปรียบ
ยายมีลายเฟดดี้ในตัวด้วยเหรอวะ
เชี่ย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 ตัวข้างหน้าตัวข้างหน้าหุ่นอยู่ข้างหน้า
ไม่รู้ว่าบ้านยายมันซิกแซกจังวะ
อะไรวะ
เตรียมจำเตรียมจำมีจำแน่นอนตรงนี้มีจำเหรอวะ
ทำไมบ้านยายมันซิกแซกจังวะ
เฮ้ยไม่มีอะไรเว้ย
เฮ้ยมีทางอ่ะ
เฮ้ย ไฟสาม
แม่งมันข้างนี้
เว้ย
เฮ้ย
เชี่ย
นี่
เฮ้ย
ไปสามห้อง
มีคนเดินมีคนเดิน
มันบอกหาอาหารที่อยู่บนโต๊ะสามอัน
อ๋อ
นี่กูเจอแล้วหนึ่งอัน
โอเค
หาอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะสามอัน
เจอแล้วหนึ่งอันเจอคุกกี้เจอคุกกี้
อันนี้
กับแฟนไม่ได้วะ
ไม่เจอตรง
เจอแล้วสองอันใช่ไหมตอนนี้เหลือหนึ่งอัน
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอุ้ยเชี่ย
โอ้ยแมงมุม
กูตกใจแมงมุม
เออเหี้ย
เตียง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยรอเพื่อน
เราก็ต้องเอามากิน
เอามาวางอ๋อ
เอามาวางอันที่สองของกูอ่ะวางเข้าไปวางโอเค
ชิ้นหนึ่งของ
เฮ้ยโว้ไม่เห็นยายเลยวะยายนอนแล้วเหรอ
ยายไปไหนยาย
ยายนอน
โอ้ย
อุ้ย
ทำไมห้อง
ห้องแดงห้อง
เชี่
มันแดงวะ
แดงว่ะ
ยเชี่ยเชี่ยเริ่มมาแล้ว
อะไรอะ
ห้องแดงโอ้ย
ห้องแดงว่ะ กูติด
โอโอ
อะไรเหรอ
Backroom อีกแล้ว
Backroom backroom เชี่ยไม่ไหนวะ
Space in the back room หาห้อง back room listen to your
เดี๋ยวต้องฟังเสียงมันก็จะแบบเราก็ต้องเข้าตู้อย่างงี้วะ
ใช่หรอตัวมันเปิดได้ปะล่ะ
ตู้เปิดไม่ได้
ตัวผมอะไรวะน่ะโอ้ย
เฮ้ยอ๋อห้อง
เริ่มหลงแล้วเนี่ยเริ่มหลงแล้ว
เริ่มหลงทางกับเพื่อนละไอจีอยู่นี่
มึงอยู่ไหนกันวะเนี่ยชิบหายละ
อุ้ยเชี่ย
อุ้ย
เฮ้ยติดประตูแล้วว่ะ
เฮ้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ติดประตูแล้วว่ะ
ตรงไหน
แต่มันสั่นเกิดอะไรขึ้นหนวดขาว
เอ้ยวินไปคนเดียว วินไปคนเดียว
หนวดขาว
เสียง
ขาวใจเย็นหนวดขาว
เฮ้ยตัวไม่มีอะไรอ่ะ
เอ้ยวินไปคนเดียว
อุ้ยทำไมห้องมันแดงหมดเลยอะ
แล้ววินไปคนเดียว
นี่ไงเนี่ยประตูอยู่นี่เนี่ย
ไหนวะ
เฮ้ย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 ตรงนี้ไม่ใช่ดิหรือใช่วะวินอยู่ไหนอะ
โอ้ยเสียงอะไร
ทางเข้าทางเข้า
ไม่ใช่ ที่ไหนวะ
กูจะบอกได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ตามกูมา
เอาคุณไปไหนทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไง ไอ้เหี้ยยายมาไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไว้อะไรนะครับไว้อะไร
ยาย
มันอยู่
เออแม่แม่โอเคกูรอดกูเปิดประตูมาแล้วอ่ะ
คือรอดแล้วใช่ปะ
ไม่เรา
มึงอยู่ไหนอ่ะ
มันมีสองตู้อะจำได้มันมีสองตู้ปะมันมีกี่ประตู
ที่ไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงเจเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง นี่เจอวินแล้ว
เออ
ไหน
ยายหายไปแล้วเหี้ยแม่งมาไล่กูตอนแรกอ่ะแล้วกูเปิดประตูออกมาเลยแม่งก็หายไปเลย
ไม่มาไม่ทันฉากคัสซีนนี่
เฮ้ยรอดเว้ยเราไปต่อครับอย่าทำมันอย่าทำมันอย่าทำมันคืออะไรวะ
แก
อย่าทำมันอย่าทำมัน
อย่าทำเรา อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกูเหี้ย
โอ้ยเชี่ย
เหี้ย
ยายมากางแขนยายอยากกอดหลาน
เมื่อ กี้ไม่เห็นยายเหี้ยเมื่อกี้กระโดดขึ้นกำแพง
ยาย
เออก่อน
ยายอยากกอดหลาน
เฮ้ยนี่มันรูปปั้นโมเดลอ๋อไม่ใช่รูปปั้นต้นไม้นี่หว่า
ทำไมรูปภาพบ้านยายมันมีแต่กะโหลกวะ
เพราะว่ายายชอบ
มันมีทางให้แยกไปอีกละ
เฮ้ยทาง
เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกัน
ห้องนี้ต้องการกุญแจ
BQ today with hair you อุ้ยโอ้ยเชี่ย
โอ้ย เจ๊แดงแก๊ส
ไอ้เชี่ยเอ้ย
เอา มันหายไปเตียงแล้วอะไรวะโอ้โห
มาแค่นี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยข้างในมีปืนโอ้ไม่มีโอ้ใช้ไม่ได้
แก่
ยายแม่งแดงเถือกเลย
โอ้ยายแม่ง
ทำไมห้องนอนยายมันอยู่สูงจังวะ
มีห้องหนึ่งใช้กุญแจอะเจ
นี่ไงได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
ทำไมห้องนอนยายมันอยู่สูงจังวะ
เน้นปีน
อุ้ยเชี่ย
ไอ้ซับสูงแมงมุม
เอาโอ้ย กูตาย
ไอ้เจ๊ตกหลุม
กูตกหลุมกูตาย
ไอ้เจ๊ตกหลุม
リンクスタート。さあ、キリト。
ยายสร้างกับดัก
อยู่ไหน
กลับมาแล้วเพื่อน
ไหนจี มาแล้วมาแล้ว
นี่มันมาเยี่ยมเดินดีนะเว้ยสัตว์
ลองหลุมนะ
กูคือผู้รอดความตายไอ้เชี่ยมันต้องเริ่มระวังเอ้ยเสียงตัวอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ว้าย
เอ้ย ไม่ได้ ไม่ใช่เก้าอี้ได้กุญแจไม่ใช่หลุม
เชี่ยอะไรเนี่ย
นี่ถือฟ้าฝนตกงานกีฬาสี ยายเริ่มเอาแล้วไงยายเริ่มออกเร็วไหม
เชี่ยต้องระแวงอุ้ย
เอ้ยหลอดไฟเริ่มหล่นหลอดไฟเริ่มกิ้งไปกิ้งมา
ต้องระแวงอะไรหน่อยๆแล้วเว้ย
แสดงอิทธิฤทธิ์กูเนี่ย
ยายเริ่มมาแล้วเริ่มหาคำถาม ยายเริ่มออกลงแล้ว
อุ้ย อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียง
เมื่อกี้เสียงลำโพงอ่ะใครปล่อยลำโพงใส่วะ
ว่าชั้นบน
นี่เปิดเลย
เฮ้ย โอ้ยวิ่งหนีฟีด
เฮ้ยข้างหน้าตัวอะไร เฮ้ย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 
โอ้ย
ไอ้ยาย
เฮ้ย
speed ยาย speed อะ
โอ้ยเชี่ย
โอ้ย
บางครั้งสิ่งต่างๆก็ไม่ใช่อย่างที่เห็น
เย็ดเค แม่งโคตรนิทานสอนใจ
เพลงซึ้งจัด
อย่าเพิ่งมองไม่เห็นนะ
เข้าใจว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในไม่ช้า
เฮีย
ผู้ที่มีความกล้าหาญประสบความสำเร็จมากขึ้น
โอเค
มีชีวิตสำหรับวันพรุ่งนี้
โอ้ย
เกมผีวะเนี่ย
ทำไมมัน
บทหนึ่งเสร็จสมบูรณ์
ครับหนึ่ง
อ้าวจบแล้วเหรอ
บางทีเราจะคิดมันไปเองเว้ยไอสิ่งที่เราเห็นน่ะแม่งนิทานสอนใจไอ้เหี้ย